ตอนนี้โลกเรากำลังวุ่นวายเรื่องพลังงานกันสุดๆเลยใช่ไหมครับ แต่ท่ามกลางความวุ่นวายเนี่ย มันมียักษ์ใหญ่ตัวหนึ่งที่เคยหลับไปนานกำลังตื่นขึ้นมาครับ สิ่งนั้นก็คือพลังงานนิวเคลียร์ แล้ววันนี้เราจะไปเจาะลึกถึงหัวใจของการกลับมาครั้งนี้กัน กับบริษัทที่ชื่อว่า Cameco
เอ๊ะแล้วคำถามก็คือ มันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ทำไมพลังงานที่ครั้งหนึ่งหลายคนเคยกลัวเนี่ย ถึงได้กลับกลายมาเป็นความหวังครั้งใหม่ของโลก อะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้นิวเคลียร์กลับมาพังงาดได้อีกครั้ง วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ
เอาละครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรบ้าง เริ่มจากภาพใหญ่ของการฟื้นคืนชีพของนิวเคลียร์ ไปทำความรู้จักกับยักษ์ใหญ่ที่ชื่อ Cameco แล้วไปดูโมเดลธุรกิจที่เรียกว่าเค้กสีเหลือง จากนั้นมาค้นหากันว่าอะไรคือปราการที่ทำให้ไม่มีใครโค่นเขาได้ และสุดท้ายมาวิเคราะห์กันว่าอนาคตของพวกเขาจะรุ่งหรือจะร่วงกันแน่
โอเค ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกที่ตัวบริษัทนะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจสนามที่เขาลงเล่นกันก่อน เพราะว่าตอนนี้ภูมิทัศน์พลังงานของโลกกำลังเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยล่ะครับ
คือตอนนี้เนี่ยโลกเรากำลังเจอกับสถานการณ์ที่เรียกว่าทุกอย่างประดังเข้ามาพร้อมกันเลยครับ ความต้องการไฟฟ้าก็พุ่งสูงขึ้น ปัญหาโลกร้อนก็รุนแรงขึ้นทุกวัน และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ แต่ละประเทศต่างก็ต้องการความมั่นคงทางพลังงาน ไม่อยากไปพึ่งพาใคร ซึ่งนิวเคลียร์นี่แหละครับ คือคำตอบที่ตอบโจทย์ทั้งหมดนี้ได้พอดิบพอดี เพราะมันทั้งสะอาด มั่นคง แถมยังผลิตไฟฟ้าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
แล้วพอเทรนด์ของโลกมันเปลี่ยนทิศทางไปแบบนี้ ก็ถึงคิวของพระเอกเราแล้วล่ะครับ Cameco ผู้นำที่เปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งการกลับมาของยุคยูเรเนียมเลยก็ว่าได้
ธุรกิจของ Cameco เนี่ยพูดง่ายแต่ทรงพลังมาก ๆ เลยครับ คือเขาขุดสิ่งที่เรียกว่าเป็นทองคำแห่งยุคพลังงานใหม่ หรือก็คือแร่ยูเรเนียมเนี่ยแหละครับ ขุดขึ้นมาแล้วก็ส่งต่อไปเป็นเชื้อเพลิงให้กับโรงไฟฟ้าทั่วโลก นี่คือหัวใจหลักของบริษัทเขาเลย
ไทม์ไลน์นี้มันเล่าเรื่องได้สุดยอดมากเลยนะครับ จากช่วงที่แบบต้องจำศีลเลยอะลดการผลิตลงไปเยอะมาก จนมาถึงปี สองพันยี่สิบสาม ที่เหมือนกับว่ากดปุ่มปลุกเครื่องจักรทั้งหมดให้ทำงานอีกครั้ง นี่ไม่ใช่แค่การฟื้นตัวธรรมดานะครับ แต่มันคือสัญญาณที่ประกาศให้โลกรู้ว่ายุคใหม่ของนิวเคลียร์ได้เริ่มขึ้นแล้วจริง ๆ
แล้วไอ้เค้กสีเหลืองที่เราพูดถึงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มาครับ เรามาลองแกะกล่องโมเดลธุรกิจของ Cameco กันว่าเขาเปลี่ยนหินธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นเงินมหาศาลได้ยังไง นี่แหละครับ หน้าตาของ Yellow Cake ชื่ออาจจะฟังดูน่ารักนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันคือผงยูเรเนียมเข้มข้นเลยนะ ถ้าให้เปรียบเทียบนะ มันก็เหมือนเมล็ดกาแฟที่คั่วบดมาอย่างดีแล้ว พร้อมที่จะถูกนำไปชงให้กลายเป็นพลังงานมหาศาลต่อไปนั่นเองครับ ดูจากแผนภูมินี้สิครับ ชัดเจนมาก ๆ เลยนะ ว่ารายได้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์มาจาก Yellow Cake ล้วน ๆ เลย นั่นก็หมายความว่าชะตากรรมของ Cameco เนี่ยผูกติดอยู่กับความต้องการและราคายูเรเนียมโดยตรงเลยครับ เขาคือตัวแทนของอุตสาหกรรมนี้อย่างแท้จริง
และนี่คือผลลัพธ์ที่จับต้องได้ครับ ลองดูการเติบโตของรายได้สิครับ มันพุ่งทะยานขึ้นแบบ โอ้โห นี่ไม่ใช่การค่อยๆ โตนะครับ แต่มันคือการพุ่งขึ้นฟ้าเลยแหละครับ สะท้อนให้เห็นเลยว่าความต้องการยูเรเนียมในตลาดโลกตอนนี้มันร้อนแรงขนาดไหน
แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่รายได้นะครับ สิ่งที่มันว้าวกว่านั้นก็คือกำไรครับ จากที่เคยขาดทุนยับเยินเลยนะ พลิกกลับมาทำกำไรได้มหาศาล เนี่ยแหละครับ คือการเปลี่ยนแปลงที่มันทรงพลังจริง ๆ และสามารถสรุปได้ด้วยตัวเลขการเติบโตตัวเดียวแบบนี้เลย
แต่ว่าตัวเลขพวกนั้นมันเป็นแค่ผลลัพธ์นะครับ หัวใจจริง ๆ ของ Cameco เนี่ย มันคือสิ่งที่เขาเรียกกันว่า ปราการทางธุรกิจ หรือถ้าให้เห็นภาพง่ายๆก็คือ คูเมืองรอบปราสาทนั่นแหละครับ ที่มันทั้งลึกทั้งกว้าง จนคู่แข่งเนี่ยไม่มีทางข้ามเข้ามาได้ง่าย ๆ เลย
ปราการของ Cameco เนี่ยนะครับมันมีเสาหลักอยู่ สาม ต้นที่แข็งแกร่งมากๆ ต้นแรกเลยคือ เขามีขุมทรัพย์ที่ไม่มีใครเหมือน นั่นก็คือเหมืองยูเรเนียมคุณภาพดีที่สุดในโลก ต้นที่ สอง คือ เขาควบคุมเส้นเลือดใหญ่ของอุตสาหกรรมตั้งแต่ต้นน้ำยันกลางน้ำ และสุดท้ายคือเขาอยู่ในธุรกิจที่มีกำแพงของกฎระเบียบที่สูงมากๆ เรียกว่าน้อยคนจริง ๆ ครับที่จะปีนข้ามกำแพงนี้มาได้
ทีนี้พอเราลองเอาไปเทียบกับคู่แข่งเบอร์หนึ่งอย่างคาซาทอมพรอมของคาซัคสถานนะ ตรงนี้แหละครับคือจุดที่ Cameco โดดเด่นขึ้นมาเลย คือในขณะที่คู่แข่งอาจจะมีปริมาณเยอะกว่า แต่ Cameco มีคุณภาพ และที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยคือความมั่นคงครับ การที่มีเหมืองอยู่ในแคนาดา ซึ่งการเมืองมีเสถียรภาพเนี่ย มันทำให้ในสายตาของลูกค้าทั่วโลก Cameco ไม่ใช่แค่ผู้ขาย แต่เป็นพันธมิตรที่ไว้ใจได้เลยนะครับ
แน่นอนครับว่าเส้นทางข้างหน้ามันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปเนาะ อนาคตของ Cameco จะเป็นยังไง เราลองมามองภาพทั้งสองด้านกันดีกว่า ทั้งลมที่ช่วยส่งให้บินสูงขึ้น และพายุที่อาจจะพัดเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้
ฝั่งที่เป็นแรงส่งหลักๆ เลยก็คือ กระแสเรื่องนิวเคลียร์ที่ยังแรงต่อเนื่อง ของในตลาดก็ขาด แล้วยังมีเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างเตาปฏิกรณ์ขนาดเล็กที่รออยู่อีก แต่ในอีกด้านหนึ่งนะครับเขาก็ต้องเจอกับความเสี่ยงเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นราคาที่ผันผวน นโยบายรัฐบาลที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ หรือความเสี่ยงในเหมืองที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดนะครับ Cameco ตอนนี้อยู่ในจุดที่ โอ้โห perfect มาก ๆ คือเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมที่กำลังเป็นขาขึ้นรอบใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปีเลยนะ แถมยังกุมสินทรัพย์ที่ดีที่สุดเอาไว้ในมือ แล้วสถานะทางการเงินก็แข็งแกร่งมาก ส่วนผสมแบบนี้มันหาได้ยากจริง ๆ ครับในยุคนี้
และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับ ในวันที่โลกทั้งใบกำลังมองหาพลังงานสะอาด บริษัทอย่าง Cameco จะก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจด้านพลังงานรายใหม่ เทียบชั้นกับยักษ์ใหญ่ในวงการน้ำมันเหมือนในอดีตได้หรือเปล่า เรื่องนี้น่าติดตามมากๆเลยล่ะครับ ฝากกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ